สวัสดีค่ะทุกท่านดิฉันดอ รินรดา มีสุวรรณวันนี้ เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อผลไม้ สาม ชนิดเพื่อการนอนหลับตลอดคืน คุณตื่นหลายครั้งในตอนกลางคืนเหมือนกันหรือไม่ อาจจะ สอง สาม หรือ สี่ ครั้ง เพียงเพื่อไปเข้าห้องน้ำ ถ้าคำตอบคือใช่ ฉันเข้าใจดีว่ามันน่าหงุดหงิดแค่ไหน การหยุดชะงักเหล่านี้ไม่เพียงแต่ขโมยเวลานอน อันมีค่าของคุณ แต่ยังทำให้พลังงานที่คุณต้องการสำหรับวันถัดไปหมดไปอีกด้วย เมื่อเวลาผ่านไป การขาดการพักผ่อนอย่างเต็มที่นี้ อาจส่งผลต่อความจำ ทำให้สุขภาพหัวใจอ่อนแอ และยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการล้ม และอุบัติเหตุได้อีกด้วย หลายคน โดยเฉพาะผู้ชาย มักจะคิดอย่างยอมจำนนว่า โอ้ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของความชรา แต่ในวันนี้ฉันอยากจะทำให้ชัดเจนว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้น และไม่ควรเป็นเช่นนั้น ข่าวดีคือ มีวิธีแก้ปัญหาง่ายๆที่เป็นธรรมชาติ โดยสมบูรณ์ และทุกคนสามารถทำได้ ซึ่งจะช่วยให้คุณนอนหลับตลอดคืน โดยไม่มีการหยุดชะงัก และส่วนที่ดีที่สุดคือ เราไม่ได้พูดถึงยาแพงๆ อาหารเสริมที่น่าสงสัย หรือเคล็ดลับแปลกๆ เรากำลังพูดถึงผลไม้ทั่วไป ที่คุณสามารถหาซื้อได้ง่ายที่ตลาดสดในประเทศไทย หรืออาจจะมีอยู่ในครัวของคุณตอนนี้ ในวิดีโอนี้ ฉันจะแสดงให้คุณเห็นผลไม้ สาม ชนิดสำหรับกลางคืน หากคุณนำมาใช้ในกิจวัตรประจำวันอย่างถูกต้อง จะสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในคุณภาพการนอนหลับของคุณ ฉันจะอธิบายอย่างละเอียดว่าควรกินอย่างไร และเมื่อไหร่จึงจะได้ผลสูงสุด และในตอนท้าย ฉันจะแบ่งปันสูตรพิเศษ พร้อมกับนิสัยที่ดีในเวลากลางคืน เพื่อเพิ่มประโยชน์ให้มากยิ่งขึ้น ดังนั้นโปรดติดตามฉันจนจบ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะค้นพบอาจเปลี่ยนทั้งกลางคืนและกลางวันของคุณ ผลไม้ชนิดแรกของเราคือกล้วย ซึ่งเป็นผลไม้คลาสสิกอย่างแท้จริง ลองมาพูดถึงพันธมิตรยามค่ำคืนที่ทรงพลังนี้ คุณอาจคิดว่ามันธรรมดาเกินไปที่จะมีผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ แต่เชื่อฉันเถอะ บางครั้งวิธีแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุด คือวิธีที่ได้ผลจริงๆ กล้วยอุดมไปด้วยโพแทสเซียมและแมกนีเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และฉันไม่ได้พูดถึงแค่กล้ามเนื้อขาหรือหลังของคุณเท่านั้น ฉันกำลังพูดถึงกล้ามเนื้อภายในที่เราไม่ค่อยคิดถึง เช่น กล้ามเนื้อในกระเพาะปัสสาวะ และทางเดินปัสสาวะ เมื่อกล้ามเนื้อเหล่านี้ตึง หรือระคายเคือง กระเพาะปัสสาวะจะหดตัวโดยไม่จำเป็น ส่งสัญญาณ ฉันต้องไปเข้าห้องน้ำที่น่ารำคาญในตอนกลางคืน การรับประทานกล้วยเป็นประจำ จะช่วยให้กล้ามเนื้อเหล่านี้ผ่อนคลาย ลดความเร่งด่วนในการปัสสาวะตอนกลางคืนได้อย่างมาก แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด กล้วยยังมีทริปโตเฟน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นที่ร่างกายของคุณเปลี่ยนเป็นเซโรโทนิน และจากนั้นเป็นเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมการนอนหลับ นี่หมายความว่านอกจากการบรรเทากระเพาะปัสสาวะแล้ว กล้วยยังช่วยให้คุณหลับเร็วขึ้นและนอนหลับได้ลึกขึ้นอีกด้วย และนี่คือรายละเอียดเพิ่มเติม กล้วยมีโซเดียมต่ำโดยธรรมชาติ เหตุใดจึงสำคัญ เพราะอาหารที่มีโซเดียมสูงจะส่งเสริมการกักเก็บของเหลว ซึ่งจะเพิ่มการผลิตปัสสาวะ โดยการรวมกล้วยเข้ากับกิจวัตรยามค่ำคืนของคุณ คุณจะช่วยรักษาสมดุลของเหลวในร่างกายให้ดีขึ้น ผู้ป่วยหลายรายของฉันยังค้นพบประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง นั่นคือการป้องกันตะคริวตอนกลางคืน ฉันแน่ใจว่าคุณเคยตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปวดเฉียบพลันที่น่อง โพแทสเซียม และแมกนีเซียมในกล้วยนั้น ยอดเยี่ยมสำหรับการป้องกันอาการกล้ามเนื้อกระตุกเหล่านี้ ฉันจำกรณีของคุณสมชาย ผู้ป่วยชายวัย เจ็ดสิบสอง ปีที่มาที่คลินิกของฉันด้วยความเหนื่อยล้าเขาตื่นสี่ครั้งต่อคืน และมีอาการตะคริวอย่างต่อเนื่อง ฉันแนะนำอะไรง่ายๆ เพียงแค่กินกล้วย สุกหนึ่งลูกหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน หนึ่งสัปดาห์ต่อมา เขากลับมาพร้อมกับรอยยิ้มกว้าง คุณหมอครับ ผมนอนหลับตลอดคืน และไม่มีตะคริวเลยแม้แต่น้อย การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ควรเลือกกล้วยสุกที่ไม่ดิบเกินไปหรือไม่สุกเกินไป และกินก่อนนอนประมาณหนึ่งชั่วโมง อาจจะกินคู่กับโยเกิร์ตธรรมดาเล็กน้อย เพื่อเพิ่มโปรตีนที่ช่วยในการย่อยอาหาร ผลไม้ชนิดที่สองของเราคือลูกแพร ตอนนี้เรามาดูพันธมิตรที่ยอดเยี่ยมอีกชนิดหนึ่ง ในการต่อสู้กับการหยุดชะงัก ในตอนกลางคืน เมื่อมองแวบแรกดูเหมือนจะเป็นผลไม้ที่ถ่อมตัวแต่ส่วนประกอบของมันทำให้มันเป็นสมบัติล้ำค่าสำหรับทุกคนที่ต้องการนอนหลับตลอดคืน คุณสมบัติที่โดดเด่นอย่างแรก คือสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเรียกว่า น้ำโครงสร้าง นี่ไม่เหมือนกับการดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนนอน น้ำในยาอาหารของลูกแพรจะถูกปล่อยออกมาอย่างช้าๆ ในร่างกายของคุณ ให้ความชุ่มชื้นแก่คุณทีละน้อย โดยไม่ทำให้กระเพาะปัสสาวะของคุณทำงานหนักเกินไปผลลัพธ์คือร่างกายที่ชุ่มชื้นตลอดทั้งคืน โดยไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นอย่างเร่งด่วน นอกจากนี้ลูกแพรยังมีเพคติน ซึ่งเป็นใยอาหารที่ละลายน้ำได้ ซึ่งช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ สิ่งนี้สำคัญมาก เพราะระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว อาจทำให้ตื่นขึ้นมา อย่างกระทันหันหรือกระตุ้นการผลิตปัสสาวะ การรักษาระดับกลูโคสให้สมดุลเป็นสิ่งสำคัญสำหรับร่างกายของคุณในการอยู่ในโหมดพักผ่อน ข้อดีอีกอย่างคือลูกแพรมีกรดต่ำตามธรรมชาติ ซึ่งหมายความว่าผู้ที่มีกระเพาะปัสสาวะไว ซึ่งอาจไม่ทนต่อผลไม้รสเปรี้ยว สามารถเพลิดเพลินกับลูกแพรได้โดยไม่รู้สึกไม่สบายหรือระคายเคือง ฉันจำคุณสมศรี ผู้ป่วยหญิงวัย หกสิบหก ปี ที่มีอาการระคายเคืองกระเพาะปัสสาวะทุกครั้งที่กินส้มได้ เมื่อเธอเปลี่ยนมากินลูกแพรเป็นอาหารว่างยามค่ำคืน เธอก็สามารถนอนหลับตลอดคืนได้หลายคืนโดยไม่มีอาการแสบร้อน ลูกแพรยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ และสารต้านการอักเสบ เช่นฟลาโวนอยด์และวิตามินซี ซึ่งช่วยปกป้องไตและบำรุงสุขภาพระบบทางเดินปัสสาวะในระยะยาว คำแนะนำคือให้กินลูกแพร สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีก่อนนอน ควรล้างให้สะอาดและกินพร้อมเปลือก เพราะเป็นส่วนที่มีใยอาหารมากที่สุด สรุปแล้ว ลูกแพรเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์ แบบสำหรับการให้ความชุ่มชื้นอย่างชาญฉลาด ระดับกลูโคสที่คงที่ และการปกป้องกระเพาะปัสสาวะ ผลไม้ชนิดที่สามคือองุ่น เรามาถึงผลไม้ชนิดที่สามในรายการของเราแล้ว และเชื่อฉันเถอะว่าอันนี้เล็กๆนี้มีพลังมากกว่าที่เห็น ฉันกำลังพูดถึงองุ่น โดยเฉพาะองุ่นแดงหรือองุ่นม่วง มีคนไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้ แต่อุ่นเป็นหนึ่งในผลไม้หายากที่มีเมลาโทนินตามธรรมชาติ อย่างที่ฉันได้กล่าวไปแล้ว เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมวงจรการนอนหลับและตื่นของเรา การกินองุ่น สองถึงสาม เม็ดในตอนกลางคืนจะช่วยให้ร่างกายของคุณรับรู้ว่าถึงเวลาพักผ่อน มันเหมือนกับสัญญาณที่อ่อนโยน แต่หนักแน่นที่บอกระบบของคุณว่า ผ่อนคลายได้แล้ว ถึงเวลานอนแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้ คือการนอนหลับที่ลึกขึ้น และจังหวะการนอนหลับตอนกลางคืนที่สม่ำเสมอมากขึ้น แต่งุ่นไม่ได้ให้แค่เมลาโทนินเท่านั้น พวกมันยังอุดมไปด้วยเรสเวอราทรอล ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ได้รับการศึกษาอย่างกว้างขวาง ถึงประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด สารประกอบนี้ช่วยปกป้องหัวใจและหลอดเลือด และมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ที่สามารถลดการระคายเคืองของกระเพาะปัสสาวะได้ กระเพาะปัสสาวะที่อักเสบน้อยลง คือกระเพาะปัสสาวะที่ส่งลงในตอนกลางคืน จุดแข็งอีกอย่างขององุ่นคือปริมาณโพแทสเซียม ซึ่งช่วยรักษาสมดุลของระดับโซเดียมในร่างกาย ลดการกักเก็บของเหลว ซึ่งหมายถึงการผลิตปัสสาวะน้อยลง และการพักผ่อนที่ต่อเนื่องมากขึ้น นอกจากนี้องุ่นยังมีน้ำหนักเบาและย่อยง่าย ไม่เหมือนกับตัวเลือกอื่นๆ พวกมันไม่ทำให้เกิดอาการท้องอืดหรือกรดไหลย้อน ฉันจำคุณสมบัติชาย ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ที่ทรมานจากการตื่นหลายครั้งได้ เมื่อเขาเริ่มกินองุ่นเล็กน้อยก่อนนอน เขาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในเวลาไม่ถึงสองสัปดาห์ คุณหมอครับ ตอนนี้ผมลุกแค่ครั้งเดียว และบางคืนผมไม่ตื่นเลย เขาบอกฉันด้วยความโล่งอก ควรกินองุ่น หกถึงแปด เม็ดพร้อมเปลือกประมาณ สี่สิบห้า นาทีก่อนนอน หลีกเลี่ยงน้ำองุ่นแปรรูป ซึ่งสูญเสียใยอาหารและมักมีน้ำตาลเพิ่ม ตอนนี้เรารู้จักผลไม้ทั้งสามชนิดและประโยชน์ของมันแล้ว คำถามคือ เราจะใช้ประโยชน์จากพวกมันให้ได้มากที่สุดได้อย่างไร คำตอบนั้นง่ายมาก รวมพวกมันเข้าไว้ด้วยกันเป็น สลัดผลไม้สำหรับนอนหลับพักผ่อน ที่รวบรวมสิ่งที่ดีที่สุดของแต่ละชนิด การเตรียมที่ได้ผลที่สุดคือ ใช้กล้วย หั่นครึ่งลูก ลูกแพรหั่นชิ้นเล็กๆ ครึ่งลูกพร้อมเปลือก และองุ่นทั้งลูก หกถึงแปด เม็ด ใส่ทุกอย่างลงในชามเล็กๆ คลุกเคล้าเบาๆ และถ้าคุณชอบ อาจโรยยอบเชยเล็กน้อย อบเชยไม่เพียงแต่ให้กลิ่นหอมอร่อยเท่านั้น แต่ยังช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คง ที่และช่วยย่อยอาหารในเวลากลางคืนอีกด้วย เคล็ดลับสำคัญคือการทำสูตรให้ง่าย โดยไม่มีน้ำตาลหรือสารให้ความหวาน ผลไม้เหล่านี้มีสมดุลที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วเมื่อรวมกัน คุณจะได้ส่วนผสมที่ทรงพลังของโพแทสเซียม แมกนีเซียม เมลาโทนินจากธรรมชาติ สารต้านอนุมูลอิสระ และใยอาหาร ทุกสิ่งที่ร่างกายของคุณต้องการเพื่อผ่อนคลาย ควบคุมของเหลว และเตรียมพร้อมสำหรับการพักผ่อนอย่างล้ำลึก ข้อควรระวังที่สำคัญคือ หลีกเลี่ยงการจับคู่สลัดนี้กับน้ำปริมาณมาก ควรเพลิดเพลินกับมัน สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีก่อนนอน จนถึงตอนนี้เราได้พูดถึงผลไม้แล้ว แต่เพื่อให้ผลมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องจับคู่กับนิสัยง่ายๆ สองสาม อย่าง ประการแรก ควบคุมปริมาณของเหลวก่อนนอน ดื่มน้ำในระหว่างวัน แต่หลีกเลี่ยงปริมาณมากในช่วง สอง ชั่วโมงก่อนนอน ประการที่สอง ลดหรืองดคาเฟอีน และแอลกอฮอล์ในเวลากลางคืน พวกมันเป็นยาขับปัสสาวะ และกระตุ้นกระเพาะปัสสาวะ ประการที่สาม เลือกอาหารค่ำเบาๆ อาหารที่หนัก เค็ม หรือเผ็ด จะเพิ่มความกระหาย และการผลิตปัสสาวะ ประการที่สี่ สร้างพิธีกรรมผ่อนคลายก่อนนอน ใช้เวลา สิบห้า นาทีในการอ่านหนังสือ ฟังเพลงเบาๆ หรือฝึกการหายใจลึกๆ สิ่งนี้ช่วยลดความตึงเครียดและช่วยให้กระเพาะปัสสาวะสงบลง สุดท้าย ดูแลห้องนอนของคุณ สภาพแวดล้อมที่เย็น มืด และเงียบสงบจะส่งเสริมการนอนหลับ เมื่อการปฏิบัติดังกล่าวรวมกับการบริโภคกล้วย ลูกแพร และองุ่นเป็นประจำ ผลลัพธ์จะมาอย่างรวดเร็ว คุณสมชาย และคุณสมบัติชายสังเกต เห็นความแตกต่างภายในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ การเข้าห้องน้ำน้อยลงชั่วโมงการพักผ่อนที่มากขึ้น และตอนเช้าที่มีพลังงานจริงๆ ตอนนี้เราได้เดินทางร่วมกันมาแล้ว ฉันอยากให้คุณเข้าใจความจริงที่ชัดเจนอย่างหนึ่ง การตื่นหลายครั้งในตอนกลางคืน ไม่ใช่แค่ความรำคาญ มันเป็นสัญญาณว่าร่างกายของคุณกำลังขอความช่วยเหลือ ข่าวดีคือวิธีแก้ปัญหาไม่จำเป็นต้องได้รับการรักษาที่ซับซ้อนหรือแพง ผลไม้สามชนิดง่ายๆ ที่รวมกับนิสัยเล็กๆ น้อยๆ สามารถเปลี่ยนการพักผ่อน และสุขภาพของคุณได้ กล้วยช่วยผ่อนคลาย ลูกแพรช่วยให้ความชุ่มชื้นอย่างชาญฉลาด และองุ่นส่งสัญญาณไปยังสมองของคุณว่าถึงเวลานอนหลับ รวมกันแล้ว พวกมันคือการเยียวยาจากธรรมชาติที่ปลอดภัย และเข้าถึงได้ ลองทำคืนนี้ดู คุณไม่จำเป็นต้องรอนานหลายเดือน เพราะกุญแจสู่การนอนหลับที่ดีขึ้นอาจอยู่ในครัวของคุณเองจำไว้ว่าการนอนหลับอย่างเพียงพอ ไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย มันคือสิทธิ์ และด้วยขั้นตอนง่ายๆ คุณสามารถเรียกคืนมันมาได้ และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ โปรดแชร์กับเพื่อน พ่อ หรือพี่ชาย ข้อมูลนี้สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมาก กดไลค์เพื่อที่ข้อความนี้จะเข้าถึงผู้ชายจำนวนมากขึ้นที่ต้องการฟัง และสมัครสมาชิกช่อง เปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่กำลังจะมาถึงของเราเกี่ยวกับสุขภาพของผู้ชาย จำไว้ว่าสุขภาพต่อมลูกหมากไม่ได้เป็นเพียงแค่การมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับการมีชีวิตที่ดีอีกด้วย รับทราบข้อมูลเชิงรุกและเหนือสิ่งอื่นใด คือมีสุขภาพที่ดี ฉัน ดอ รินรดา มีสุวรรณ และจำไว้ว่า ปีที่ดีที่สุดของคุณสามารถอยู่ข้างหน้าคุณได้อย่างแน่นอน